And Marc Marquez on the rider he replaced in the factory.
In the first sector of this lap is Pecco Bagnaia.
แฟนคลับ Marc Marquez ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ SHOEI RYD Motegi ห้า ใบนี้นะครับ พูดแล้วก็มา เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันพิเศษยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ภายนอกของเขากันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ก็สำหรับหมวก Shoei ใบนี้นะครับ จะเป็นรุ่น RYD Marquez Motegi ห้า นะครับ เดี๋ยวออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่แน่ใจนะว่าผมเรียก Marc Marquez เนี่ยถูกหรือเปล่านะ บางคนเรียก Marquez บางคนเรียก Marquez อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมขอเรียกเป็น Marquez แล้วกันนะ เพราะว่าผมติดเรียกแบบนี้มานานแล้วนะครับ ไม่อยากมาทะเลาะกับลิ้นตัวเองนะ แล้วก็เดี๋ยวผมมาเล่า story ของหมวกใบนี้กันนิดนึงนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันพิเศษนะ แล้วมันมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็คือว่าผมไปสืบหาข้อมูลมานะ จริงๆแล้วมันเป็นความต้องการของ Marc Marquez นะครับ ที่อยากให้แฟนคลับของเขาได้ใส่หมวกลายนักแข่งแบบที่เขาใส่เนี่ย แต่ในราคาที่เข้าถึงง่ายจับต้องได้นะครับ เขาก็เลยไปให้ทาง Shoei นะครับ ใส่ลายโมเตกิที่เป็นลายพิเศษแบบนี้ในหมวกรุ่น RYD ที่ราคาหมื่นกว่าบาทแบบนี้นะ ลายโมเตกิเนี่ย โมเตกิเนี่ยคือชื่อสนามแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทวินลิงโมเตกินะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะชื่อประมาณนี้นะ จะเป็นลายที่เวลามาเกตเขาไปแข่งที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็จะมีหมวกลายพิเศษแบบเนี้ยออกมานะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในโมเดล RYD นะครับ มันจะอยู่ในโมเดลพวก X Spirit เอ็กซ์ สิบสี่ เอ็กซ์ สิบห้า อะไรพวกนี้นะ เป็น เป็นรุ่นท็อปนะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง Shoei เนี่ยได้เอาลายพิเศษอย่างโมเตกิอย่างเงี้ยมาใส่ไว้ในโมเดลหมวกที่เป็นรุ่นรองลงมานะครับ ก็สำหรับลายโมเตกินะครับ ก็จะมีมาแล้วหลายรุ่นนะ โมเตกิ หนึ่ง สอง สาม สี่ และนี่ก็เป็นลายที่ห้านะครับ ลายที่ห้าเนี่ยก็จะมีอยู่ในสองรุ่นนะครับ ก็คือ RYD ตัวนี้นะ แล้วก็เอ่อ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับที่ผมเห็นนะ ก็ลายเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดในเรื่องลวดลายของเขาดีกว่านะ เริ่มจากมุมข้างหน้านะครับ เรียบๆแบบนี้นะ โลโก้ Shoei ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวพื้นหมวกเนี่ยจะเป็นสีคล้ายๆเอ่อสีบอลเทาควันบุหรี่อะไรประมาณนี้นะ เป็นแบบเทาเข้มนะครับ เป็นสีพื้นนะ ส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยของด้านบนนะครับ จะเป็นลายดารุมะนะครับ สีแดง ถูกตกแต่งด้วยดอกซากุระสีชมพู แล้วก็จะมีลายคลื่นที่เป็นคลื่นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ จะคล้ายๆลายสักงานญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เลยนะครับ อืม เจ๋งดีนะอันนี้ แล้วก็ส่วนทางด้านล่างของทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นดอกซากุระสีชมพู แล้วมีก้อนเมฆนะครับ สีน้ำเงินกับสีเทานะ ทางด้านบนขวาของหมวกนะครับ ก็จะเป็นดารุมะเหมือนกันนะ แต่ว่านี่ก็จะเป็นดารุมะตัวสีขาวนะครับ ฝั่งนี้สวยนะ ส่วนตัวผมชอบดารุมะสีขาว ฝั่งนี้มากกว่าตัวสีแดงนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยดอกซากุระที่อยู่กับดารุมะนี่ก็จะเป็นดอกซากุระสีทองนะครับ สวยนะ ฝั่งนี้สวย ผมว่าเขาคุมโทนสีได้สวยดีก็คือขาวแดงทองนะครับ เออสวยนะ แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ลายคลื่นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีดอกซากุระสีทองนะ ฝั่งนี้มันจะดูแบบเรียบๆขรึมๆหน่อยนะ เออ แต่ฝั่งนี้ดูแบบ แฟนตาซีนิดนึงนะ มาในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ด้านหลังก็คือจะมีลาย แมวกวักนะ ความหมายของเจ้าแมวกวักนะครับ ก็หมายถึงกวักโชคลาภนะ เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ในตามร้านค้าร้านอาหารอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีแมวกวักเนี่ย ที่เป็นมือโยกแบบเนี้ย เออ อยู่ตรงเคาน์เตอร์เก็บเงินนะครับ ส่วนมากนะ แล้วก็ส่วนดารุมะเนี่ย ก็จะหมายถึงชัยชนะนะครับ สำหรับใครที่แบบเป็นสายมูนิดนึงนะ เหมือนเราแขวนของขลังอะไรแบบนี้นะ ก็ใบนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็ส่วนตรงข้างๆแมวเนี่ยก็จะมีภูเขาไฟฟูจินะครับ แล้วก็แมวตัวนี้จะอุ้มดารุมะสีแดงอยู่ด้วยนะ ที่ที่ตัวดารุมะเนี่ยก็จะเขียนเลยนะว่าโชเอะ อันนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่แบบละเอียดนะ เอาจริงๆแล้วอะแค่นั่งดูลายมันเนี่ยก็เพลินแล้วนะ เหมือนเราดูภาพวาดญี่ปุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่แบบ มันลายมันมีเรื่องราวอะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลวดลายนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องน้ำหนักของเขานะครับ น้ำหนักของใบนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะ ถือว่าเป็นหมวกที่เบามากๆนะครับ อันนี้คือไซส์ M นะ เดี๋ยวเรามาดูช่องลมเขาต่อกันนะครับ ว่าช่องลมเนี่ยมีจุดไหนบ้างนะครับ จากที่ผมนับๆดูนะก็จะมีอยู่ ห้า ช่องนะครับ นั่นก็คือช่องข้างหน้าที่เป็นลมเข้าตรงปากนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ก็คือแบบเราลูดเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยปึ๊บ เนี่ย ลมมันก็จะเข้าเข้าไปเป่าขึ้นที่ชิวนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ก็ช่วยลดการเกิดฝ้าด้วย นะ แล้วส่วนลมเข้าอีก สองจุดก็คือจะอยู่ตรงนี่ช่วงบนหน้าผากนะครับ สองช่อง เออช่องลมของรุ่นนี้เขาแบบ ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ส่วนทางด้านหลังตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของลมออกนะครับ ก็คือเข้าทางปาก เข้าทางหน้าผาก แล้วก็ออกทางข้างหลัง ก็จากที่ผมได้ไปลองใช้งานมา ในเมืองนะครับ ก็ต้องบอกว่าหมวกใบนี้เป็นหมวกอีกใบที่ใส่ดีมากๆนะ คือมันสามารถใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเนี่ยค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ใส่เนี่ยเย็นสบายนะ เวลาตอนออกตัวไปเนี่ยผมจะปิดช่องลมก่อนนะ เพราะว่าอยากจับความรู้สึกนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วพอเปิดช่องลมปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกเลยนะว่าแบบมันมีลมพัดเข้ามาตรงเนี้ย แล้วก็วิ่งอยู่ในหัวของเราออกไปอะไรเงี้ย และเหมือนเดิมครับ เปลือกหมวกของเขานะครับ ก็ทำมาจากวัสดุพิเศษ เอ ไอ เอ็ม Plus เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประกอบด้วย Organic Fiber นะครับ แล้วก็ Multi Composite Matrix Fiber นะครับ โอ้ พูดไม่ถนัดสักทีนะ ก็เหมือนรุ่น เอ่อ โชเอะ Hornet เอ ดี วี ใบที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อโพลีคาร์บอเนตฉีดขึ้นรูปเหมือนเดิมนะ ส่วนชิวเนี่ยผมเห็นมีหลายสีนะครับของรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเห็นมาก็คือที่ร้าน Your Helmet เนี่ยเขาใส่เป็นชิวหน้าสีทองนะครับ ซึ่งมันเข้ากับดอกซากุระสีทองตรงนี้มากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ภายในของเขานะครับพลิกมาปุ๊บเราก็เจอ กับสายสีแดงตรงนี้ก่อนเลยนะ นั่นก็คือ Emergency Quick Release System ของเขานะครับ ไว้ใช้กรณีฉุกเฉินที่เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะดึงตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ หมวกมันก็จะหลุดออกจากหัวเราง่ายๆเลยนะ เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ที่แบรนด์ระดับโลกอย่าง SHOEI เขาใช้อยู่แล้วนะ ในส่วนของสายรัดคางนะครับ แน่นอนก็จะเป็น Double D-Ring นะครับ ในส่วนของวัสดุที่เขาใช้ทำนวมด้านในนะครับ ก็จะเป็นไนลอนไฮบริดนะครับ ที่ซับเหงื่อซับความชื้น แต่ก็ระบายความชื้นได้ไวในเวลาเดียวกันเหมือนกันนะครับ ส่วนมาก SHOEI เขาก็จะใช้แบบนี้นะ ที่เป็นวัสดุทำภายในนะครับ ในส่วนของใบนี้ก็แน่นอนครับ รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับ เราสามารถเอาแผ่นปิดหูตรงนี้นะ ออกได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งบลูทูธเข้าไปนะครับ มาเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูดีกว่า นี่ เดี๋ยวผมใส่โม่งก่อน เออ นี่ ผมอยากจะป้ายยานะ อันนี้คือโม่งของร้าน Your Helmet นะครับ คือดีมากเลยนะอันเนี้ย เพราะว่าจากที่ผมได้ไปลองใช้มานะครับ คือปกติอายุการใช้งานของโม่งเนี่ย ที่ที่ผมเคยใช้นะครับ ออกทริปมาทริปหนึ่งอย่างเงี้ยย้วยแล้ว แต่เจ้าโม่งอันนี้นะก็คืออยู่นานนะครับ เนี่ยยังฟิตอยู่เลยนะ ดูดิ ได้ยินเสียงดีดหรือเปล่า ตึกตึกตึกอืม แล้วก็ใส่กระชับมากๆนะ มันก็จะปิดลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Your Helmet เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ แต่ถ้าเกิดมันใช้งานได้นานก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ เวลาใส่ออกมาก็หน้าตาประมาณนี้นะ อืม ดูโคตรซิ่ง เนี่ย แล้วก็หมวกกันน็อกมันแบบ กระชับมาก แต่ว่าไม่อึดอัดนะครับ อืม ในส่วนของมุมมองนะครับ ก็ค่อนข้างถือว่ากว้างนะ ถือว่ากว้างของหมวกทรงแบบนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยผมก็ยังเห็นมือตัวเองอยู่นะ ในแบบ ตรงเนี้ยที่อยู่ระดับหัวไหล่นะครับ เออ ก็ถือว่ามุมมองกว้างดีนะครับ เนี่ย แล้วก็เวลาผมใส่โม่งนี้นะ เวลาผมดึงผมดึงนะ ตลอดเลย ดึงมาแบบหลายสิบรอบแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ยืดไม่ย้วยเลยนะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะ ถ้าไม่ดีเนี่ย เอามาให้ผมเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวย้อนมาที่อุปกรณ์ในกล่องที่เขามีให้ก่อนนะครับ ผมลืมพูดอีกแล้วนะ ทุกทีเลย เวลาเปิดกล่องหมวกกันน็อกมาจะรีวิวอย่างเงี้ย มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ชิ้นแรกก็เหมือนเดิมนะครับ กาดจมูก กาดจมูกอยู่ตรงนี้นะ มันจะใส่เข้าไปในหมวกกันน็อกนะครับ ช่วยกันลมไม่ให้ย้อนขึ้นไปบนชิวนะครับ จะได้ไม่เกิดฝ้านะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดใต้คางนะครับ เพื่อกันลมย้อนจากข้างล่างเข้ามาในหมวกอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ของ Pinlock นะครับ อืม นี่ อันนี้ก็จะเป็น Pinlock Evo แล้วส่วนนี้คือ silicone oil นะครับ ผมเข้าใจผิดนะครับ silicone oil ผมคิดว่าเอาไว้หยอดตามเนี่ยพวกที่มีน็อตพวกอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าในคลิปที่แล้วนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะโหต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะ ว่า silicone oil เนี่ยมีไว้ทาส่วนที่มันเป็นยางนะครับ เป็นน้ำยายืดอายุการใช้งานของขอบยางอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของเจ้า SHOEI RYD และแน่นอนครับสำหรับหมวกใบนี้ใครซื้อไปก็สามารถรับบริการ พี เอฟ เอส ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะ ก็คือ Personal Fitting System นะครับ ก็สำหรับราคาหมวกใบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ที่ร้าน Your Helmet นะ ใครที่สนใจเนี่ย สามารถเข้าไปซื้อที่หน้าร้านนะครับ หรือไม่ก็ช่องทางออนไลน์ของ Your Helmet ก็ได้นะ แต่ผมอยากแนะนำให้เข้าไปเลือกเข้าไปลองที่ร้านนะครับ ไม่ว่าเราจะมั่นใจแค่ไหนนะครับ ว่าเราใส่ไซส์อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เข้าไปลองนะครับ เหมือนผมอย่างเงี้ย บางแบรนด์ผมใส่ M บางแบรนด์ผมใส่ S นะครับ ก็อยากให้เข้าไปลองนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ เพราะว่าเราซื้อหมวกราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็อยากให้ไปลองนะ อืมจริงๆแล้วหมวกถูกหมวกแพงเนี่ยก็อยากให้ไปลองเหมือนกันเนี่ยแหละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าหมวกกันน็อก SHOEI RYD MARQUEZ MOTEGI ห้า ใบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากดูหมวกกันน็อกรุ่นไหน แบรนด์อะไรอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะ เผื่อผมมีโอกาสนะครับ ได้หาซื้อหามาใช้อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ